สวัสดีครับช่องลุงนัท ชาแนล นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
มาเลยอะไรแกง
ทางไหนวะทางไหนตั้งไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นครับ อร่อยเนี่ยมุกอยู่เขาก็ไม่โทรมาเลย เนี่ยมุกเลยจังโทรมา
หนี
ที่ได้ที่ไปตอนไหนเนี่ยจังน้อยเนี่ยบ่
อันนี้ก็ครับ
แล้วกินแล้วไปได้บ่
ไรคือเขาเลี้ยงเลี้ยวคนละ
อัน
เตรียมถอยเตรียม
แกงโดนอยู่บนนี้แกงอันนี้คือบ่
เปื่อยอยู่บ่เต้
บ่เป็นตะเปียเลย
ต้องถามเลยว่าเปื่อย
อันกระดูกหมูบ่เปื่อยแต่ว่ามันอื้อน่ะเปื่อย
ผมว่าภาษานั่นแหละเพิ่นไป
พี่ มาพี่มา
เอานั่นแหละไป
บ่แม่นเนื้อ
เอาพี่ทำไมนั่งอย่างนั้น
เออ ก็ต้มโดน
เตรียมถอยถอย
พี่รอกินกุ้ง
เอาจารย์
โอ้ ว่าเป็นกินข้าวต้มเป็นชั่วโมง
นี่ไงนี่ไงน้ำพ่อนี่
บ่ฮอดชั่วโมง
เออ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปูสายให้นั่งอีกลูก
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนเลย
ลุกก่อนแล้วลูกเก่งแล้วลูก
เอามีดแล้วมาซอยเอา
โอ้ยดัก
ข้อขึ้นยังเหรอ
มานั่ง
แล้ว
มานั่งเลย
เนี่ย
กันเป็นยืนไม่ดีน้าพอพี่ลูกหนีได้
เข้าไปเลย
กูอยู่แล้วที่เหลือ
นั่งลงนั่งลงเออหาคอยเล่
ที่เหลือผมเมื่อวานกันเด้อ
เอาเอากองเข้าเอามาให้
อยู่เหรอ
นี่นี่ได้แล้วย่ามาแล้ว
กองเขา
ได้
อ่ะพี่พี่ของพี่
มา มา
กุ้งมาแล้วเอาอะไรอีก
จุ่มมะเขือมาทางตาแน่
ทุกอย่างคือ
แค่ จุ่มมะเขือมาทางตาแน่
มาเขาไป
กุ้งลวกอีกกุ้งลวกอีกมันบ่สุก
ตะเกียบล่ะ ตะเกียบพอหน่อย
ขอจานเปล่านะ
ให้มันเหลืองเลยไหมเฮ้ย
ดูตะเกียบ
จานเปล่าเออ
เฮ้ยเขียนไม่อีกหน่อย
ได้ตะเกียบ
ตะเกียบมาแล้วบ่เอาเดี๋ยวมันจะสุดอ่ะ
มาโมกัน
กินผักดิบนี่แหละ
พี่เต้เอาเอาตะเกียบให้ให้ให้แพร
เอาเนี่ยเอาลุงลุงใส่ซ้อน
นี่ไงพ่อเอาให้
เออให้ลูกถือให้ลูก
เอาเอา
เอาซ้อนสอบ
โอเคโอเคโอเค
เอาเอา
เอามา
แพ้เอามาของน้องนะ
มาเปลี่ยนกัน
เอามาของน้องนะ เอามาของน้อง
มันก็เดิมกัน
กระยายาปาก
ขอชิมแล้วนะ
หูเห็นมาหันแล้ว หูเราใส่ลายแบบออกหู
ไปช่วยเว้ย ตัวนี้เว้ย
เผ็ดแซ่บมาก
มันต้องให้ต้มเลยเนาะเอาหม้อมาต้มเลยใส่ต่างหาก
มันก็ตัวชุดนี้มันจะสุก
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่นั่งรอเดี๋ยวก็จะสุกแล้วนี่
ก็ไม่หมดเลยเนาะมันจะไหม้แล้วเนี่ย
มาพ่อให้
แพ้สุกหรือยังแพ้ คีบให้น้องหน่อยสุกหรือยังกุ้งอ่ะมันเหลืองแล้วน่ะ
อย่างมันจะกิน
กุ้ง
สุกแล้ว
อู้ครับครับครับ
เนี่ยกุ้ง
ครับ
พ่อเป่าอยู่
ครับ
มันเห็นอย่างว่ามัน
มาทันใจแล้ว
บักเขือใส่ละ
ครับครับ
ให้ยังนะเอาอย่าง
ไหมเอาปลาหมึก
เอาบอกพี่แม่นาง
เอาอยู่
ปลา
หมึกกับกุ้งหมดแล้วเราก็จะกินอะไรพร้อมเนาะแบ่งแบ่งแบ่ง
เดี๋ยวไปก็ได้
อันนี้เนาะ ครับ
ครับครับครับใส่ใส่
ใหญ่จังเลยอ่ะ
ปูใหญ่
ปลาดิบ
ปูใหญ่ตัวใหญ่มากเลย
อื่นอื่นอื่น
เอาเอาไม่ มันจะแกะให้
อื่น
ลองดีๆสิจะแกะให้
อื่นเลยอื่นเลย
ไปรอให้เขาไม่ฟัง โว้ย เขาได้สามปูเบอร์โลกวัวโลกวัว
อื่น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 
กล่องเขาอยู่ในรถไปเอามา
เอานี่
อื่นอื่นอื่น
อยากไปได้มาเลยเพิ่นไปรอเพิ่นบ่ได้ป่ามันนั่น
อะไรมีขา
กุ้งเหรอ
แกงแล้วบ่พักชีวิตฮะ
เขาไปยิงใส่ยักษ์ยักษ์บอก
เขาก็ต้ม
ไม่ได้ถามเขาเนาะ
ต้มต้มอันนั้นต้มสวยโหดมันแกงบ่ทันก็เลย แกง
แล้วจะเรื่องหัวมันสิ
อื่นมันสิแกงแกง
เอาปลาหมึกอันนี้เหรอ
ต้มกระดูกหมูเปื่อย
กรอบ
แกง
กินอิ่มหรือยัง
อ้าว เอาหัวมันออกไหม
ฉันกินอะไร
ตายเห็นนุ่งบ่ได้
อ้าว
ก้างเพิ่นว่าดีใจเอาก้างให้ร้านซะ
อ้าว
หมูแม่เอา
บัวบัว
ของพ่อนั้นเนี่ย
โอเค
แม่บริกรปลา
ก้างก้องเขากูแล้วตูน่ะ
อ้าว เอาพ่อกินได้เลยครับ อ่ะพี่เขา
บ่ใจมันด้วย
เจ้าสิกินกับหยัง
ปิ้งไก่อีเบลบ่ได้ปิ้งบ่
ปิ้ง
ชุกแล้วบ่เอาไม่กินเลยนะ
ครับกิน
ยังมีแก้วพอดี
ปลาแดก
พวกมะเขือ
อื่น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  อื่น อื่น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 
ยังไม่ได้เซลฟี่เลย
อื่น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 
สตอรี่บ้างสิ
หมดแปดร้อยนะเนี่ยกับพันหนึ่งว่าจะให้มันหอดพันหนึ่ง
กูไปซื้อมันเมิดกันนะ
ว่าจะมันหอด
อื่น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 
ซื้อเรา
พ่อบ่
ถือดีๆถือดีๆถือดีๆลูกถือดี
ซื้อเอา
อยู่ใส่ตามอยากมา
ๆจะเอาข้าวโรยเกลือ โรยเล็กๆ
มาโอ้
เยอะแล้ว
ข้าวเลยเกลือเหรอ
กินแค่นั้น
ตัวใหญ่เหมือนกันเลย ข้าวต้มกับสองถุงเลยเจ๊ เจ๊ไม่ได้กินข้าวมาสี่วันแล้ว
ใช่
เอาลูก
แต่มันเผ็ด
เอา ยังไง
ตะเกียบมันเผ็ด
ข้าวโรยเกลือก็ชิมดู
น้ำมันเต็มแล้วแหละ
ชิมดู
ล้างก่อนล้างก่อน
กัดดูสิลูกกัดดูกัดดู
ไปนี่
นี่คุณมีงานที่มาที่แล้ว คักก็ไปหาย่างกินลูกชิ้นเนาะ
เนียนอยู่ครับหากินน้ำงานวัด
เออ คักไป ถ้าถ้าไม่ต่างไปนั่งย่างกินขนม
โอ้ยมักไปย่างกินปลาหมึกเถอะ
เออผมเมื่อลูกชิ้นนะก็แฮเนาะ
บอกชอบไปกินมักปลาหมึก
คัก
เอาอัน
ไม่อยากกินที่ไสเลย ในงานบ่
อืมงาน บัดนี้สังเกตได้แท้มันเนี่ยร้านไหนไม่ควรจะไปเข้าเด้อบ่แซ่บ
มาแซ่บ
อะไรเลี้ยงคิ้วนี่เบ้ยแฮงคัก เลี้ยงคิ้วของมันจะเมื่อยแอได้ละ
อะไร อะไรเมื่อเรียกถ้าบุกไปซื้อลูกชิ้นอะไรไปที่แม่แบบ
เสร็จแล้ว
มันไปเลี้ยงคิ้วเด้อใช่เหรอ
น้ำมันอยู่บ่เลย
ร้านไหนไม่เลี้ยงคิ้วเขาก็ได้ ร้านไหนว่างจะเขาเด้อบ่แซ่บ
ไม่จะเอาเส้นเหรอ
เส้นดิบเส้นดิบอันนั้นลูกเส้นดิบ
อืมเส้นดิบหล่อไม่นั่ง
ลูกจะได้เสียตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาเป่าให้ก่อนเป่าเป่า ใส่เส้นซุป
เอ็มมาได้เต็ม
เจ๊เคยอีพวก
เอาเส้นดิบลงใส่อันนี้ก่อน
น้ำใช่อีกน้ำมาแล้ว
มันต้องเอาของเก่าออกก่อนมันจะ
อันนี้อันหูมันตื่นไม่เลยใช่บ่ได้หลาย
เขาบางคู่เลยก็
อืมเป่าเป่าเป่าเออหยุดแล้วหยุดแล้วบัดนี้อ่ะ กินได้ละ
เดือดมากเลยครับ
เนื้อกับซุป
อะไร จะเอาอะไรจะเอาจาน
นั่ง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 ลง นั่งลง
ยาเป่าก่อนมัน มันฮ้อนมันฮ้อน
เรียกกี่พายุ อะไร ก็เป่าให้เลยไง
ปวดนิ้วเลย
เจ้าของเอาไปพัดเนอะ เจ้าของเอาไปพัดห้องแอร์
อื่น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  อื่น